อย่างโยกแกโคนนะครับนี่ผู้ว่าโคนเองก็ย้ำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องปฏิบัติตามนโยบายและข้อระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับนะนี่เกมมอบนโยบายเคร่งครัดเลย
ค่ะ
โดยที่ห้องประชุมศาลากลางนครศรีธรรมราชนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นประธานการประชุมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบนโยบายติดตามนโยบายสำคัญของทางราชการในการศึกษาข้อบังคับกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมถึงติดตามนโยบายต่างๆนะครับที่ได้รับจัดสรรไปงบประมาณไปนะครับโดยมีผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแห่ง รวมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงแล้ว
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านได้มีการเน้นย้ำผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยค่ะซึ่งมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนว่าผู้บริหารจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงานต้องยึดกฎระเบียบแล้วก็ข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักและก็มีการฝากแนวทางการปฏิบัติงานค่ะว่าต้องดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลข้อสั่งการของกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงนโยบายของทางจังหวัดค่ะทางในเรื่องของการป้องกันปราบปรามยาเสพติดงบประมาณการเบิกจ่ายการบริหารจัดการขยะการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุค่ะ
ครับนอกจากนี้ผู้ว่าก็ยังกำชับนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนี่แหละครับผู้นำท้องถิ่นนะให้ความสำคัญกับกิจกรรมจิตอาสาด้วย
ค่ะ
ให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับโดยทุกภาคส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรมหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถประสานได้มาทางจังหวัดนะครับนะอันนี้ท้องถิ่นก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะนครนี่เมืองใหญ่
อืม นั่นแหละค่ะ
ตั้งหลายอำเภอนะ
อืมบริหารจัดการกันไปแล้วนะคะ